ขึ้นมาไลฟ์ทำยังไงนะคะ เราจะสร้างรายได้ได้ยังไงนะคะ คนที่เข้ามาเห็นไหมคะว่าบางคนเข้ามาแล้วให้ของขวัญกับปู อันนั้นคือรายได้นะคะนี่เลยนี่คือรายได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากจะสร้างตัวตนอะไรกับใครนะคะมากันใหญ่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับรายได้นะคะ แล้วก็ตัวอย่างรายได้นะคะสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะสร้างตัวตนแบบนั้น ไม่มีสินค้าเป็นของเราเองไม่มีสินค้าให้ขาย ตรงนี้นะคะ สร้างรายได้ให้กับเราได้ ซึ่งของขวัญเหล่านี้นะคะ เราสามารถเอามาเป็นแลกเปลี่ยนมาเป็นเงินได้นะคะ เป็นเงินจริง ๆ ได้ ถ้าครบกำหนดตามที่เขาต้องการ ของขวัญที่ส่งมานะคะ สามารถแลกเงินได้ แลกเงินจริง ๆ ได้นะคะ ของขวัญมันไม่ใช่มีแค่นี้เนาะ มันมีรถเฟอร์รารี่ มีสร้อยเพชร มีรูปหัวใจนะคะกูเคยเข้าไปดูไลฟ์ของคนคนหนึ่งนะคะ เขาเล่นกีตาร์เนาะเขาเล่นกีตาร์เก่งมากนะคะ เขาก็เล่นกีตาร์ให้ทุกคนฟัง สิ่งที่เขาได้คืออะไรคะ เหมือนทุกคนนะคะมาดูไลฟ์ของเขาแล้วมานั่งดูนักดนตรีตามร้านอาหารนึกออกไหมคะ แล้วเขาชอบเพลงนั้นเขาจะทำยังไงอ่ะเขาก็ส่งของขวัญให้กับคนนั้นไงคะ เห็นไหมเหมือนเปย์อ่ะมันเป็นสายเปย์มันคือความสุขของคนดูอ่ะเล่นเพลงที่เขาชอบนะคะ คนกดให้เสียตังค์ไหมคนกดให้เสียตังค์นะคะ แล้วของขวัญที่ผู้ส่งต้องเสียอะไรไหมเสียเงินนะคะ เอาเงินจริง ๆของเรานะคะ ไปแลกเป็นเหรียญของ TikTok นะคะ ไปแลกมาแล้วเราก็สามารถที่จะส่งของพวกนั้นให้ได้